สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเฉลยข้อสอบ O-NET ป.3 นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ โจทย์ถามว่าแม่ค้าในหมู่บ้านทำขนมขาย ทำได้ทั้งหมดนะครับ ทำได้ทั้งหมด 420 ชิ้น ราคาขายชิ้นละ 8 บาท ขนมขายไม่หมดเหลือ 32 ชิ้น โจทย์ถามนะครับ จากข้อมูลแม่ค้าขายได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ เราจะเอาจำนวนขนมทั้งหมดนะครับ 420 ชิ้น มาลบกับที่ขายไม่หมดนะครับ 32 ชิ้น <coughs> เพื่อให้รู้จำนวนที่ขายได้นะครับ เราจะเอามาลบกัน 0 ลบ 2 ไม่ได้ ยืม 2 มาครับ 2 ก็จะเหลือ 1 จะเป็น 10 แล้วก็ 2 ลบ 10 ได้ 8 3 ลบ 1 ไม่ได้ ยืม 4 มา ก็จะเป็น 11 4 เหลือ 3 11 ลบ 3 ก็จะได้ 8 นะครับ แล้วก็ 3 ดึงลงมา ก็จะได้ 388 ชิ้นนะครับ ที่ขายได้ แล้วก็เอามาคูณกับราคาชิ้นละ 8 บาท 388 คูณ 8 8 8 8 64 ใส่ 4 ทด 6 8 8 64 นะครับ แล้วก็บวก 6 เข้าไป ก็จะได้ 70 นะครับ 70 ทด 7 8 3 24 นะครับ บวก 7 เข้าไปก็จะได้ 31 นี่ครับ คำตอบที่ได้ก็จะตรงกับช้อยที่ 4 นะครับ คำตอบนี้ตอบข้อ 4 นะครับ ครับ ข้อที่ 2 ครับ นุ่นมีริบบิ้นยาว 11 ส่วน 20 เมตร แจงมีริบบิ้นยาวกว่านุ่น 6 ส่วน 20 เมตร จากข้อมูลแจงมีริบบิ้นยาวเท่าใดนะครับ เราจะเอามาบวกกันนะครับ ริบบิ้นของแจงต้องยาวกว่าของนุ่น ต้องยาวกว่า 11 ส่วน 20 เมตรครับ เราจะมาบวกกัน เอา 11 ส่วน 20 บวกกับ 6 ส่วน 20 นะครับ เท่ากับ 17 ส่วน 20 คำตอบที่ได้นะครับ ก็จะตรงกับช้อยที่ 4 นะครับ ครับข้อที่ 3 นะครับ พ่อมีที่ดินอยู่ 1 แปลงนำมาแบ่งให้ลูก 2 คนดังนี้ คนที่ 1 ได้ที่ดิน 10 ส่วน 21 แปลง คนที่ 2 ได้ที่ดิน 6 ส่วน 21 แปลง จากข้อมูลพ่อเหลือที่ดินเท่าใดนะครับ เราสังเกตได้ว่า ส่วนจะเป็น 21 นะครับ ดังนั้นนะครับ พ่อ มีที่ดิน 21 ส่วน 21 แปลง ทั้งหมดนะครับ เราจะหาว่าพ่อเหลือที่ดินเท่าใดนะครับ ก็เอา ลูก คนที่ 1 บวกคนที่ 2 นะครับ ก็คือ 10 ส่วน 21 บวกกับ 6 ส่วน 21 เท่ากับ 16 ส่วน 21 นะครับ <coughs> แปลง พ่อ เมื่อได้จำนวนที่ลูกทั้งสองคน ได้ที่ดินไปทั้งหมด 16 แปลงแล้วนะครับ 16 ส่วน 21 แปลงแล้วนะครับ เราก็จะมาหาว่าพ่อเหลือที่ดินกี่แปลงนะครับ พ่อเหลือ ที่ดิน เท่ากับ 21 ส่วน 21 ลบด้วย 16 ส่วน 21 เท่ากับจะเท่ากับ 5 ส่วน 21 แปลงนะครับ มาดูช้อยครับ ก็จะตรงกับข้อที่ 2 นะครับ 5 ส่วน 21 แปลงนะครับ ครับข้อที่ 3 นะครับ พ่อมีที่ดินอยู่ 1 แปลงนำมาแบ่งให้ลูก 2 คนดังนี้ คนที่ 1 ได้ที่ดิน 10 ส่วน 21 แปลง คนที่ 2 ได้ที่ดิน 6 ส่วน 21 แปลง จากข้อมูลพ่อเหลือที่ดินเท่าใดนะครับ เราสังเกตได้ว่า ส่วนจะเป็น 21 นะครับ ดังนั้นนะครับ พ่อ มีที่ดิน 21 ส่วน 21 แปลง ทั้งหมดนะครับ เราจะหาว่าพ่อเหลือที่ดินเท่าใดนะครับ ก็เอาลูกคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งบวกคนที่สองนะครับ ก็คือ 10 ส่วน 21 บวกกับ 6 ส่วน 21 เท่ากับ 16 ส่วน 21 นะครับ <coughs> แปลง พ่อเมื่อได้จำนวนที่ลูกทั้งสองคนได้ที่ดินไปทั้งหมด 16 แปลงแล้วนะครับ 16 ส่วน 21 แปลงแล้วนะครับ เราก็จะมาหาว่าพ่อเหลือที่ดินกี่แปลงนะครับ พ่อเหลือที่ดินเท่ากับ 21 ส่วน 21 ลบด้วย 16 ส่วน 21 เท่ากับจะเท่ากับ 5 ส่วน 21 แปลงนะครับ มาดูช้อยครับ ก็จะตรงกับข้อที่สองนะครับ 5 ส่วน 21 แปลงนะครับ